ยังอยู่ครับอ้าวโอ้
ระวัง โอ้ย
เขาบอกว่าไม่ได้แล้วครับติดคิวนะครับ
อะไรอ่ะ
โอ้
สิบต่อสิบสองครับ
เดี๋ยวดูอีกครั้งครับว่าลง
อืม
โอ้โห
เดี๋ยวลง
ลงปะ
ลงลง ลงแล้วพอดี ลงลง
ครับมาทางด้านมหาบุญเหลืองไปเสิร์ฟครับ
เอาเสิร์ฟแล้วเอาเสิร์ฟไปขับไป
เบื่อเจก้า
เสิร์ฟไปออกเลยเอาไปไปออกเลยไอ้
ได้เซตแล้วครับ
นี่
โอ้
มันรับได้
ความเหนียวครับ
จางเลยได้ครับขึ้นหัวเสา
ตบนี
โห ย
่
วันนารับได้ครับ อีกครั้งหนึ่งครับทางนี้ครับ
ปึ๊บโอ้
โอ้ ย
ยตายแล้วสิบเอ็ดแล้วนิ้วแน่
แขนซ้ายครับ
ไม่เอาอ่
โอ้โห
ต่อสิบสองครับ
ะ โอ้ยเสียวอ่ะแม่
กัปตันเราครับรับด้วยมือซ้ายไม่อยู่ครับ
ไม่อยากดูเลยอ่ะกลัว
แต้มสำคัญครับขอหนีไปก่อนครับ
มาเสิร์ฟครับ เปิดบอลแรกไม่ได้แบบนี้ ต้องลุ้นครับออนุมาตีฉลับบล็อก
เออ โอ้ยใจจะวาย
ได้ครับนะครับ
ยังอยู่ครับ
นุสลาเปิดไม้ออนุมาตี
โอ้ย
ครับโอ้โห
ลงเป้าอ่ะ
ลง
ได้นะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าเอออีกสองลูก
ได้ครับได้ครับโอ้ ต้องลุ้นครับต้องลุ้นครับได้หรือไม่ครับสิบสามต่อสิบเอ็ดครับ
ลง
ถอนหายใจเลย
เอาละครับ
เลยหอบหอบขี้โคงมาเลยใส่ดิ
ครับโอ้โหดูนะครับ
ดู
อะไรเนี่ย
ขึ้น
พัชนะครับโอ้โห
นี่แน่ลงพอดีเลย
ล้มครับ เต็มแมตช์
ลงเยอะ
ลายแมนลายแมน
เออมันต้องโดนอย่างนี้
ลายแมนบอก
เลยครับ
อุ้ยพี่พื้มจิต
ไม่เถอะ ไม่ต้องลูกไม่ต้องลูก
พี่พื้มจิต
สิบสามต่อสิบเอ็ดครับปลื้มจิตครับ
ไปดีๆ
ไปสิบสี่ก่อนแล้วครับ
โอ้ยอย่าติดนะโอ
โอ้
้
ยเสียดายอ่ะ
ย ปะโถแจกแต้ม
ส องต่อสิบสามครับโอ้
ออกไปนิดเดียวครับ
เราเสิร์ฟเสียในแต้มสำคัญนะครับปลื้มจิต
เบื่อ
จิตเอ้ย
นะครับได้บุกครับ เวยครับกัปตันทีม
หน้าตาดีไม่ช่วยอะไรจริงๆ
เป็นมือเซตนะครับ ลงมาเสิร์ฟ
โอ้ยอยากให้มันติดเน็ตมั่งอ่ะ
เปิดได้ครับนุสลา
คิดไม่ดีเลยเนี่ยแต่ก็คิด
อนุมาฉลับบล็อก
เย้ ลูกเดียว
เฮ้ยตายดิลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายแล้ว
โอ้ย
แกจะได้แต้มชนะ
จะเป็นลม
ไป
ไม่ใช่มัน
อย่าให้มันได้นะใจมันใกล้ก็ติดสาม
เปลี่ยนกันเล่นครับ
กลัวมันยาวไปถึง
สี่นะ
สิบสี่ต่อสิบสองครับ
โอ้ยไม่เอาแล้ว จบไปเลยเซตนี้
เอาเลยวะ
จบแมตช์
โอ้ยโอ
เล่นที่หนิง้โปนะครับ
ยคุณพระคุณเจ้าช่วยด้วยเออ
สุดท้ายแล้วใช่ปะ
match point แล้วนะครับ
ลูกเดียวลูกเดียว พระคุณเจ้าช่วยด้วย
เอา
ว้าย
มันมาแบบน่ากลัวด้วยนะมาลูกเดียวถึงเลยอ่ะ
ออนุมา
ว้ายโถย
แต่ยังได้บุกครับแต่ยังได้บุก
โอ้ ยังได้บุกครับยังได้บุกครับ
ชี
สิบสามต่อสิบสี่ครับ
ไม่บุกอ่ะจะเอาแล้วอ่ะแต้มติดเน็ตไปเลยเจ๊ก
เอาละครับ
เฮ้ยเหนื่อย
สมาธิสำคัญสุดครับ
ครับ
กลัวแม่ถ้าเป็นหนูนะหนูเป็นลมตาย
ใจจะวาย
เปิดบอลแรกได้นุสลาทางนู้นครับ
เอาเลย
ตีลงไปเลยอ้า
เย้ เย้
อุ้ยสับเสียวน่าดูเลย
สองแต้มที่มีค่านะครับชนะสามต่อสองเซต
โอ้
โอ้ย
ยเก่งอ่ะ
จริงๆครับ
โอ้โห
จีเสียใจเนอะ
ต้องชมครับหัวใจนี่
โอ้
สู้จริงๆครับ
เล่นในบ้านเขาด้วยอ่ะ
อืม
ดู
ดู match point นะครับ
ดูลูกนี้ ลูกนี้
ดูแต้ม match point ครับ
ออนอุมาครับโอ้โห
เย้เฮ้ยออนุมาเก่งเนาะ
นี่ครับ
อุ้ยดูกระโดด
<laughs>
โอ้ โค้ชก็ดีใจ
โอ้ดีใจอ่ะ
และไทยก็ชนะนะครับชนะเจ้าบ้านด้วยนะครับ
เย
ไทยชนะถึงจีนเลยนะครับสามต่อสองเซตนะครับ
้ หู
โอ้โห
เราก็ได้สองคะแนนแรกแล้วนะครับ
แม่อยากเป็นตากล้องอ่ะ
<laughs> เราไปถ่ายนั้นเลย
การแข่งขันในบราซิลครั้งนี้ครับ
โอ้ สิทธิพิเศษอ่ะ
ดูดูดูถ่ายดีใจ
ก็อย่าลืมติดตามชมครับพรุ่งนี้เที่ยงตรงครับไทยกับบราซิลนะครับ
เย้ อุ้ยพรุ่งนี้เฮ้ยอยากไม่อยากเรียนเลยอ่ะ
พรุ่งนี้นะครับอย่าลืมถ่ายทอดสดนะครับเวลาเที่ยงนะครับเที่ยงตรงไทยพบบราซิล
เที่ยงตรงพี่ไทย
โหเลิก
ออกมาแล้วดูดูแถว
วันนี้แฟน
พอดี
นั้นเลย
รายการถ่ายทอดสด
ไม่เอาอ่ะวิ่งกลับบ้านเลยดีกว่า
Volleyball เรือบราซิลจบแล้วนะครับ
สวัสดี